สรุปประเด็นทองคำนะครับประจำวันที่ ยี่สิบสอง เดือนมีนาคมนะครับนั่นถือว่านี่เป็นวันศุกร์แล้วนะครับราคาทองคำโดนเทขายทำกำไรมาตามที่กระผมได้เรียนแจ้งไปนะฮะคำถามต่อมาก็คือว่าราคาทองคำจะยังมีโอกาสในการขึ้นหรือไม่เบื้องต้นนะครับแม้ว่าจะเป็นเทรนขา buy ขนาดใหญ่แต่ทองคำกลับทำ pattern สัญญาณฝั่งขา sell ลงมาการขึ้นใดๆก็ตามแต่ขอราคาทองคำในวันนี้ถ้าอยากจะกลับไปลุ้นหน้า buy ได้จะต้องใช้ความพยายามในการขึ้นจนสูงกว่า สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เลยทีเดียวครับถ้ากลับขึ้นมายืนเหนือ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า ได้แล้วนั่นก็จะแปลว่า pattern ขา sell ที่สร้างมาเมื่อคืนนี้ได้โดนทำลายไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอกาสที่จะกลับขึ้นไป สองพันสองร้อย อีกคงจะไม่ใช่เรื่องยากคำถามจากนักทุนนะครับพี่อ้อถามว่าทองคำจะมีโอกาสขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์อีกครั้งหนึ่งได้หรือไม่คำตอบคือสามารถขึ้นไปได้ครับเพราะว่าพื้นฐานไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนตลาดหุ้นนั้นยังคงอยู่ในทิศทางแดนบวกแต่ลักษณะผมละกลับกังวลใจว่ามันจะเป็นเหมือนในช่วงการขึ้นมาเซ็ตก่อนหน้านี้การขึ้นทำจุดสูงสุดใหม่ที่ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบแปด นะครับซึ่งเป็นยอดก่อนหน้านี้ที่สร้างไว้ช่วงต้นเดือนมีนาคมราคาทองคำเมื่อขึ้นถึงจุดสูงสุดปุ๊บพื้นฐานก็ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนครับแต่ก็กลับย่อตัวลงมานะครับนักทุนครับผมประมาณเกือบเกือบ ห้าพัน จุดด้วยกันหลังจากนั้นราคาทองคำก็วิ่งขึ้นทำไฮใหม่อีกและก็ย่อลงมานะครับ สี่พัน ห้าพัน จุดเหมือนกันเลยครับ นั่นหมายความว่าอะไรครับนั่นหมายความว่าในทุกๆครั้งที่ราคาทองคำขยับปรับตัวขึ้นทำไฮใหม่เราจะเจอกับแรงเทขายทำกำไรแบบนี้มาโดยตลอดเลยครับดังนั้นขา buy ถ้าอยากจะลุ้นให้กลับขึ้นไปทำจุดสูงสุดใหม่ ราคาเดียวครับที่ผมจะให้ได้ก็คือ สองพันหนึ่งร้อยแปดสิบเก้า เท่านั้น นั้นก็แสดงว่าตอนนี้ราคาเนี่ยเขาเคลื่อนไหวอยู่ที่ สองหนึ่งเจ็ดห้า มันยังเสี่ยงลงต่ออยู่ใช่ไหมครับคุณถูกต้องครับราคาทองคำยังเสี่ยงลงต่ออยู่นั่นจุดครับเนื่องจากว่าเขายังอยู่ใน pattern ฝั่งขาลงนะ แล้วเป้าในการลงเบื้องต้นเนี่ยได้ลงมาแตะแตะแล้วก็เริ่มมีการเด้งเล็กน้อยแนวรับจะอยู่ที่ สองหนึ่งเจ็ดสาม ถึง สองหนึ่งหกสี่ คนที่ต้องการที่จะเก็งกำไรทองคำจริงๆเนี่ยนะครับสำหรับฝั่งของขา buy เขาจะเข้า buy ที่ตรงนี้แล้วบริเวณแถวนี้เลยครับ สองหนึ่งเจ็ดสาม ถึง สองหนึ่งหกสี่ เพราะเผื่อจะลุ้นว่าถ้า pattern ขา sell ทองทำไม่สำเร็จมันอาจจะเป็นลักษณะของการทำ low สองครั้งแล้วดีดตัวกลับขึ้นไปเลยก็เป็นได้ด้วยเช่นเดียวกันดังนั้นถ้านักทุนจะถามผมว่าถ้าวันนี้ผมไม่มีของอยากจะ buy เนี่ยคุณเอาตรงไหนดีครับก็เป็นโซนนี้แล้วครับ สองหนึ่งเจ็ดสาม ถึง สองหนึ่งหกสี่ ลุ้นกันแบบว่า buy เก็งกำไรนะต้องใส่หลอดน้อย เอ็ม เอ็ม ให้ดีๆครับส่วนโซนสีน้ำเงินด้านล่างสุดนั้นคือ สองหนึ่งห้าเจ็ด ถึง สองหนึ่งสี่แปด ถามว่าโซนแถวนี้เนี่ยมันเป็นโซน buy หรือเปล่าคุณเป็นครับเป็นโซนที่ผมมองว่าน่าจะมีความปลอดภัยจากการโดนลากกินของทองคำหน้า sell ได้ค่อนข้างมากเลยทีเดียวดังนั้นถ้าเกิดว่าใครใจเย็นจะรอ buy โซนน้ำเงินด้านล่างก็ได้ใครใจร้อนก็ buy ที่โซนน้ำเงินด้านบนหรือจะเป็นบริเวณตรงนี้เลยก็ได้ด้วยเช่นเดียวกันครับนักลงทุนครับช่วงนี้ราคาทองคำวิ่งแรงนะแท่งเทียนเล็กๆน้อยๆเนี่ยก็กินไป หลายร้อยจุดเหมือนกันครับ ขอให้พี่ๆขา buy พิจารณาด้วยนะ อีกคำถามหนึ่งครับ คุณและผมติด buy อยู่ที่ด้านบนฮะยังไม่ได้ cut เลยเนี่ยโดนลากอยู่ สี่พัน ห้าพัน จุดนี่เราทำยังไงครับ เหมือนเดิมครับ ทองคำตกแนวรับถ้าเด้งต้องเด้งขึ้นจนทะลุ สองหนึ่งแปดเก้า ถ้าทะลุ สองหนึ่งแปดเก้า ได้แปลว่าอะไร แปลว่าราคาทองคำนั้นจะมีโอกาสในการย้อนกลับขึ้นไปด้านบนได้ครับ ไม่น่ากลัว แล้วถ้ามันขึ้นไปยืนไม่ได้ล่ะคุณครับ ถ้าขึ้นไปยืนไม่ได้คำตอบยังคงเหมือนเดิมว่าเสี่ยงลงเหมือนกันครับทุกท่าน แต่อย่าลืมนะ นี่คือการลงด้วยลักษณะของการเทขายทำกำไรตามหลักของเทคนิค ดังนั้นถ้าจะบอกว่าทองคำจบหน้า buy แล้ว ผมคงจะยังไม่ได้ให้น้ำหนักขนาดนั้นครับ แต่ก็ต้องยอมรับจริงๆว่าช่วงนี้ใครที่ เอ็ม เอ็ม ไม่ดีมากพอใส่หลอตใหญ่ๆ ก็จะโดนกันเป็นสัดส่วนใหญ่ครับ เพราะว่าเขาเคลื่อนไหวในกรอบระยะทางเนี่ยเป็นหมื่นจุดจริงๆ ยังไงพี่ๆขา buy พิจารณาด้วยนะ ขา buy ถ้าเข้าใจตรงกันนะครับ ขอ เลขหนึ่งคนละหนึ่งตัวพร้อมกดไลค์กับกดแชร์ด้วยนะพี่ๆนะ ทีนี้มาดูกันที่ขา sell กันบ้าง ขา sell ถ้าถามผมว่าคุณครับ อันนี้คือมันกลับไปเป็นหน้า sell แล้วหรือยัง ก็ต้องตอบเลยว่าผมยังไม่ให้น้ำหนักการกลับไปเป็นหน้า sell ขนาดนั้นนะครับ แต่ก็ต้องยอมรับว่าตอนนี้เนี่ยกำลัง sell เนี่ยกำลังได้เปรียบเลยล่ะ เพราะว่าราคาทองทำ pattern ฝั่งขา sell แล้ววันนี้เชื่อได้ว่าขา sell เนี่ยจะเข้าตลาดมาเรื่อยๆเลยครับ จนกว่าราคาทองจะสามารถกลับไปยืนเหนือ สองหนึ่งแปดเก้า ได้ ถ้ายืนเหนือ สองหนึ่งแปดเก้า ได้ขา sell เนี่ยก็จะเริ่มไม่ค่อยอยากจะเข้าเท่าไหร่ครับนักลงทุนครับ เพราะว่าอะไรครับ pattern ขา sell มันโดนทำลาย
ขอ
คนเขาก็จะรู้กันว่า
เลขหนึ่งคนละหนึ่งตัว
คนเขาก็จะรู้กันว่านะครับ อ้าว อย่างนี้มันก็กลับมาอยู่ในเทรนด์ของมันแล้วสิครับหน้า buy เดี๋ยวคนก็จะเริ่มช้อน buy กันบริเวณด้านบนเองครับ ดังนั้นขา sell ถ้าจะลุ้นต่อได้ และอยากจะลุ้นในการไหลยาวๆ เงื่อนไขข้อที่หนึ่ง ห้ามขึ้นเกิน สองหนึ่งแปดเก้า เงื่อนไขข้อที่สอง low เดิมของเมื่อคืนนี้ ซึ่งห่างจากกราฟปัจจุบันนะครับประมาณ หนึ่งพัน จุด ต้องลงให้ทะลุให้ได้ ถ้าสมมุติว่าหลุดจาก low เดิมอีกชัดและนักลงทุนครับ pattern แบบ bear flag นะครับเขาจะทำงานทันทีเลย เป้าในการลงเนี่ยมันคือโซนน้ำเงินด้านล่างตรงนี้เลยครับ นี่คือพี่ๆขา sell นะ สรุปคือไม้ sell ผมด้านบนนี่ถือได้ใช่ไหมคุณเนี่ยผม sell มาสวยมากเลยนะ สองพันสองร้อย สำหรับบางคนนะคำตอบคือถือได้ครับ แล้วก็อย่าให้ราคาเนี่ยย้อนเกิน สองหนึ่งแปดเก้า ก็พอแล้ว และถ้ายิ่งราคาหลุดโซนน้ำเงิน สองหนึ่งหกสี่ หรือว่า low เดิมได้อีก ลุ้นไหลยาวๆเลยสำหรับราคาทองคำครับ ยังไงก็ขอให้ดูกันตามแนวพวกนี้แล้วกันนะ แล้วถ้าเกิดเราต้องเลือกสักหน้าใดหน้าหนึ่งแหละคุณครับ เราเราจะเทรดหน้าไหนดี ถ้าเงินทุนหนา แล้วก็สามารถ เอ็ม เอ็ม นะครับ ระยะทางประมาณ เจ็ดพันสองร้อย จุดต่อการเทรดเซตหนึ่งได้ สามารถเฉลี่ย buy ได้ครับ ยังให้มุมมองเหมือนเดิมนะ แต่ถ้าเกิดว่าเป็นคนที่มีเงินทุนอย่างจำกัดนะครับ พอร์ตไม่ใหญ่ออกหลอดใหญ่ไม่ได้ การเทรดหน้า buy เนี่ยจะนับว่ามีความเสี่ยงครับนักลงทุนครับเพราะจุดสูงสุดใหม่เป็นประวัติการณ์ยังไงคนเข้ามาเก็งกำไรในตลาดอยู่แล้วอาจจะพิจารณาไปทางฝั่งของการเด้งแล้วก็ sell กลับลงมาแทนครับในหลอตน้อยๆนะเพราะว่าเวลาเรา sell ปุ๊บเนี่ยเป้าในการลงเวลาไหลมันไหลแรงแต่เวลาเราโดน เอส แอล เราโดน เอส แอล ไม่มาก ขอให้พิจารณาด้วยครับขอบพระคุณมากครับนักลงทุนครับ ขอบพระคุณนักลงทุนทุกท่านอย่างมากเลยนะครับผมที่ให้การสนับสนุนกระผมมาโดยตลอดเลยนะครับตอนนี้กระผมนั้นก็มีบริการห้องซิกแนวทองคำนะครับนักลงทุนครับใครที่ชอบเทรดทองคำเป็นหลักเดียวอย่าพลาดนะราคาตามโปรโมชั่นภาพที่เห็นอยู่ณขณะนี้เลยนะครับนักลงทุนส่งสลิปการโอนเงินได้ที่ ไลน์ Krupaonewsroom นะครับและเป็นที่แน่นอนเลยครับเฉพาะคนที่เห็นคลิปวิดีโอนี้นะครับถ้านักลงทุนสแกน คิว อาร์ Code ชำระเงินเข้ามาแล้วเดี๋ยวผมแถมวันเพิ่มเป็นพิเศษให้เลยนะครับผมให้มากกว่าที่ปรากฏอยู่ที่บริเวณหน้าจอตอนนี้เลยแต่ถ้าท่านใดที่ไม่ได้อยากจะเข้าห้องซิกแต่ว่าอยากให้การสนับสนุนกระผมนะครับก็ตามกำลังศรัทธาได้เลยนะนักลงทุนใช้ คิว อาร์ Code ตัวเดียวกันเลยส่งสลิปที่ ไลน์ ไอ ดี ตัวนี้แล้วก็บอกผมว่าอยากให้การสนับสนุนครับ สนับสนุนเท่าไหร่ก็ได้ครับแล้วแต่นักลงทุนเลยผมมีเป็นตัวคลิปวิดีโอ เทคนิคการเทรดทองสั้นๆมอบให้กับนักลงทุนเป็นการตอบแทนนะยังไงต้องขอบพระคุณทุกท่านอย่างมากเลยแล้วพบกันนะครับสวัสดีครับ